สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปลาสตรีบ้านทุ่งขันหมากฉันนางกัลยาคนดี ประธานกลุ่มการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปลากลุ่มสตรีบ้านทุ่งขันหมาก ความเป็นมาของการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากปลานะคะ ก็คือ ดิฉันนะคะได้เข้าเรียนรู้ในศูนย์การเรียนรู้ชุมชนของชุมชนตำบลเขาน้อยนะคะ แล้วก็ได้มีการเลี้ยงปลาดุกในชุมชนนะคะ หลังจากนั้นก็ มาคิด ว่าจะเราจะทำยังไงให้ปลาดุกของเรามีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะคะ จากการที่เราขายตามท้องตลาดเลยได้ภูมิปัญญานะคะ จากรุ่นแม่รุ่นยายนะคะ ในเรื่องของการทำปลาดุกร้านะคะ ไม่มีสารกันบูดนะคะ ใช้วัตถุดิบตามธรรมชาตินะคะ รสชาติของปลาดุกร้านะคะจะ หวาน ออกหวานหน่อยนึง แล้วก็จะเค็มนำนะคะ แล้วก็เรานำมารับประทานก็คือโดยใช้ทอดทอดด้วยใบขมิ้น ใช้มะนาวบีบเข้าไปเล็กน้อย แล้วก็หั่นหอมหั่นอ่าพริกนะคะ แล้วก็จะอร่อยมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ ก็จากการทำปลาดุกนะคะ เราก็ได้แปรรูปในเรื่องของการทำปลาส้ม ปลาเส้น เราทำมาจากปลาโคบ ปลาโคบที่เราทำนะคะ ก็คืออ่าจากตามฤดูกาลท้องของท้องของท้องถิ่นในอำเภอของเรานะคะ สดมันนะคะ รับรองความอร่อยค่ะ แล้วก็ ปลาใส่อวนนะคะ สามผลิตภัณฑ์ที่ทำต่อยอดมาตรงนี้นะคะ ก็คือเพิ่มรายได้จากเดิมในเรื่องของการทำปลาดุกร้านะคะ ทำให้กลุ่มของเราเข้มแข็งขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้น และก็โครงการฝึกอาชีพชุมชน กศน จับมือกับธนาคารออมสินนะคะ สร้างงานให้เป็นเงินออกบูธนะคะ ส่งเสริมการขายให้ได้หลายช่องทางนะคะ ให้เข้าถึงผู้บริโภคได้เพิ่มขึ้น แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของเราทุกตัวนะคะ ไม่ใส่สารกันบูดค่ะ การันตีความอร่อยได้ ทุกท่านจะสามารถซื้อได้ที่ใน Facebook กัลยาคนดีนะคะ หรือเบอร์โทร add ไลน์นะคะ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม หก แปด หก ได้ ในทุกช่องทางนะคะ ยินดีส่งถึงที่นะคะ และก็การันตีความอร่อยนะคะ จากภูมิปัญญาของชาวบ้านนะคะ ตรงนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ กลุ่มผลิตภัณฑ์แปรรูปจากปลากลุ่มสตรีบ้านทุ่งขันหมากขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย